สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังคะเราก็กลับมาพบกันทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ในช่วงเวลาของการ เปิดสถานีตอนตีห้าเหมือนเช่นเคยนะคะเราพบกันในเช้าวันนี้เป็นเช้าของวันเสาร์ที่สิบพฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะวันนี้เป็นวันขึ้นสิบสองค่ำเดือนหกปีมาเมียนะคะเราก็เพิ่งจะผ่านพ้น พิธีอะไรต่างๆที่เป็นสิริมงคลแก่ประเทศชาติเรามาถึงสองพิธีด้วยกันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือวันฉัตรมงคลวันจันทร์ที่ห้าพฤษภาคมแล้วเมื่อวานนี้ก็เป็นวันพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะคะซึ่งก็คิดว่าท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านก็คงจะได้ตามรับชมแล้วก็ชื่นชมในพระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็สถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่เคารพรักยิ่งของปวงชนชาวไทยเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะพบกันในเช้าวันนี้ในช่วงของรายการธรรมรับอรุณนั้นก็เหมือนเช่นเคยค่ะทุกเช้าเสาร์อาทิตย์ดิฉันจะได้มีโอกาสมาทำหน้าที่แทนท่านผู้ฟังในการที่จะได้มาสนทนาธรรมะหรือว่าซักถามปัญหาที่ท่านผู้ฟังเขียนถามเข้ามายังรายการธรรมรับอรุณซึ่งได้กราบนมัสการเรียนถามท่านอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนซึ่งท่านก็เป็นพระอาจารย์ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดป่าดอนไหโศกซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนไหโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะวัดนี้มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อดรสะอาดทิโตภาโสหรือท่านพระครูสิทธิประภากรท่านเป็นเจ้าอาวาสค่ะก็ขอนำท่านผู้ฟังทางบ้านมากราบนมัสการพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนของเรากันเลยนะคะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ พบกันในเช้าวันนี้นะเจ้าค่ะโยมขออนุญาตนำปัญหาที่คุณปริชาติซึ่งก็เป็นลูกศิษย์ของวัดป่าดอนไหโศกอีกท่านหนึ่งนะเจ้าค่ะมาเรียนถามก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทางบ้านอีกหลายๆท่านรวมทั้งตัวโยมเองนะเจ้าค่ะก็จะได้กระจ่างขึ้น
เจริญพร
เจ้าค่ะคำถามที่คุณปริชาติฝากมากราบนมัสการเรียนถามก็คือเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตตินั้นต่างกันอย่างไร
อืม
และมีโอกาสที่จะบรรลุนิพพานเหมือนกันหรือไม่เจ้าค่ะนิมนต์เลยเจ้าค่ะ
อืม เอ่อเรามาทำความเข้าใจกับศัพท์กันนิดนึงในเกี่ยวกับเรื่องคำว่าเจโตวิมุตติแล้วก็ปัญญาวิมุตติ
เจ้าค่ะ
วิมุตติเนี่ยแปลว่าหลุดพ้น นะหลุดพ้น
อืมเจ้าค่ะ
คำว่าเจโตวิมุตตินะก็หมายถึงหลุดพ้นในระดับของสมาธิหลุดพ้นด้วยสมาธิเจโตเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ
ส่วนคำว่าปัญญาวิมุตติก็คือหลุดพ้นด้วยปัญญา เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติเป็นศัพท์ที่พระเจ้าจะใช้ด้วยกันเสมอ เวลาที่พระเจ้าจะบอกว่าพระอรหันต์ นะคนที่ ทำให้แจ้งซึ่งความเป็นอรหันต์เนี่ยก็ต้องมีเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตตินะทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะไม่ได้เข้าถึงแล้วแลอยู่ในทิฏฐธรรม นะคำนี้พระพุทธเจ้าจะใช้เป็นประจำ
อืมเจ้าค่ะ
สำหรับ พระสารีบุตรบรรลุธรรมมหาโมคคัลลานะบรรลุธรรมหรือว่าภิกษุรูปไหนบรรลุธรรมบรรลุธรรมเนี่ย ก็จะพูดด้วยบทพยัญชนะนี้ว่า ภิกษุผู้นั้นมีเจโตวิมุตติทำให้แจ้งแล้วซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะไม่ได้เข้าถึงแล้วในทิฏฐธรรม
อืม
นะแล้วตั้งอยู่ในธรรมนั้นได้
เจ้าค่ะ
นะนี่คือบทพยัญชนะที่พระเจ้าใช้ เพราะฉะนั้นคนจึงเข้าใจว่าคำนี้เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติเนี่ย สำหรับบรรลุธรรมละ นะ เพราะฉะนั้นถาม
ก็คือเข้าสู่นิพพานนะเจ้าค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่พระเจ้าตรัสเนี่ยไอ้คำว่าเจโตวิมุตตินะปัญญาวิมุตติก็คือว่ามันต้องมาด้วยกันนะคือถ้าตรัสสองอย่างคือต้องมีมาด้วยกัน
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ปัญญาวิมุตตินะหรือว่าผู้อุคโตภาควิมุตตินะก็ต้องมีทั้งสองอย่าง นะคือความเป็นพระอรหันต์เนี่ยมีอยู่สองแบบนะมีอยู่สองแบบ แบบแรกที่พระเจ้าได้พูดถึงคือปัญญาวิมุตติ นะอย่างท่านพระสารีบุตรนะเป็นผู้ปัญญาวิมุตตินะหลุดพ้นแบบปัญญาวิมุตติก็ต้องมีทั้งเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติ นะฟังฟังให้ดีนะ
อืมเจ้าค่ะ
ศัพท์มันจะงงๆนิดนึงแต่ว่าคิดว่าพอทำความเข้าใจได้
เจ้าค่ะ
นะทีนี้อันดับแรกก่อนเราเราทำความเข้าใจศัพท์ของตัวนี้ก่อนนะวิมุตติคือหลุดพ้นนะเจโตก็คือเรื่องของสมาธิปัญญาก็คือเรื่องของปัญญา
เจ้าค่ะ
ถามว่าใครสักคนใดคนหนึ่งจะหลุดพ้นได้เนี่ยต้องมีทั้งสมถะและวิปัสสนาโอเคนะต้องมีทั้งสมาธิและปัญญา
เจ้าค่ะ
ในสมาธิและปัญญาของเขาเนี่ย จะต้องเสมอเสมอกัน นะในระดับที่จะทำให้อาสวะเนี่ยมันตั้งอยู่ไม่ได้ นะอาสวะในที่นี้ก็คือเครื่องร้อยรัดเครื่องดองสันดานเครื่อง
อืมเจ้าค่ะ
ของที่มันจะ ดึงรั้งให้เราอยู่ในสังสารวัฏ นะมันจะแทงตลอดได้ นะเพราะคุณมีทั้งสมาธิและปัญญา
เจ้าค่ะ
นะเอาแล้วตะกี้ที่พูดว่ามีอยู่สองแบบ นะคืออุคโตภาวิมุตติกับปัญญาวิมุตตินะตรงนี้ศัพท์มันเลยซ้ำกันนิดหนึ่ง
อืมเจ้าค่ะ
นะเราต้องทำความเข้าใจคำว่า ปัญญาวิมุตติในลักษณะแบบของผู้ที่บรรลุเนี่ย ไม่ว่าจะบรรลุแบบไหนคุณต้องมีทั้งเจโตและปัญญานะ นะทีนี้
เจ้าค่ะ
คำว่าปัญญาวิมุตติผู้ภิกษุผู้หลุดพ้นด้วยปัญญาวิมุตตินะเขาก็ต้องมีทั้งเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตตินะอันนี้ทำความเข้าใจ
เจ้าค่ะ
หรือแม้ภิกษุผู้ที่หลุดพ้นประเภทเป็นประเภทอุคโตภาวิมุตติอุคโตภาแปลว่าสองส่วน นะก็ต้องมีทั้งเจโตวิมุตติทั้งปัญญาวิมุตติ เอาแล้วมันต่างกันยังไงสองอย่างนี้ต่างกันยังไง
อืมเจ้าค่ะ
นะคือพระอรหันต์ที่เป็นประเภทปัญญาวิมุตติเนี่ย ก็อย่างท่านพระสารีบุตรนะคือเห็นแง่มุมของปัญญา นะคือตัวเองเนี่ย ใคร่ครวญพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงนะของสมาธิในแต่ละขั้นละขั้นปล่อยวางเห็นความไม่เที่ยงของสมาธิแต่ละขั้นปล่อยวางเห็นความไม่เที่ยงของสมาธิแต่ละขั้นปล่อยวาง นะจนกระทั่งจิตเนี่ย มีความนิ่งหมดหมดจดไปตรงนั้นเพราะนั้นจุดที่ท่านจบหมดหมดจดตรงนั้น
เจ้าค่ะ
นะก็เจโตวิมุตติก็เกิดปัญญาวิมุตติก็เกิด นะแต่ท่านทำมาในการเห็นความไม่เที่ยงเห็นความตั้งอยู่ไม่ได้เห็นความเกิดขึ้นตรงนี้คือลักษณะของปัญญา เอาแล้ว
คือเอาปัญญานำถูกไหมเจ้าคะ
ถูกต้องถูกต้องพูดงั้นถูกต้องเลยเป็นเป็นคำที่อธิบายได้ดีนะ
อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
คือมีปัญญานำส่วนอุคโตภาควิมุตตินั้นก็คือตัวเองอยู่ในสมาธิ นะต้องได้สมาธิไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าคนที่เป็นปัญญาวิมุตติจะไม่ได้สมาธินะได้สมาธินะแต่เขาเห็นการความไม่เที่ยงของสมาธินั้นส่วนคนที่เป็นอุคโตภาควิมุตติเนี่ยคือได้ความสุขที่เกิดจากสมาธิ นะคือเขาก็นิ่งสงบอยู่ในภายในแล้วเขาก็เห็นความไม่เที่ยงไปนะคือเอาสมาธินำพูดอย่างนั้นเถอะ
ค่ะ อืม เจ้าค่ะ
นะถ้าจะใช้บทพยัญชนะของคุณเตือนใจก็คือ
เจ้าค่ะ
อุคโตภาควิมุตติเนี่ยคือเอาสมาธินำ แต่ต้องมีทั้งสมาธิและปัญญานะคุณถึงจะบรรลุได้
เจ้าค่ะ
นะส่วนปัญญาวิมุตติเอาปัญญานำแต่ก็ต้องมีทั้งสมาธิและวิปัสสนานะคุณถึงจะบรรลุได้
อืม เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ศัพท์ที่คำว่าเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติเนี่ยถ้าเราจะหมายถึง ไอ้การที่จะหลุดพ้นนะจุดนั้นเนี่ยมันต้องมีทั้งสองส่วนนะต้องมีทั้งสองส่วนแล้วไอ้รูปแบบของการวิมุตตินะถ้าของการหลุดพ้นถ้าคุณเอาปัญญานำ
เจ้าค่ะ
ศัพท์ที่พระเจ้าใช้ก็คือปัญญาวิมุตตินะเป็นภิกษุประเภทปัญญาวิมุตติหรือถ้าเอาสมาธินำก็เป็นภิกษุประเภทอุคโตภาควิมุตติ
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
เป็นเป็นอย่างนี้
ถ้าเผื่ออันนี้โยมสรุปแบบภาษาชาวบ้านนะเจ้าค่ะ
อ่าได้ได้
ที่โยมเข้าใจก็คือว่า อ่า อ่า ปัญญาวิมุตติเนี่ย ก็คือว่าท่านก็ระหว่างนั่งสมาธินั่นแหละ แต่ว่าฉันใช้ปัญญาใคร่ครวญไป
อืม
อ่า ถึงเรื่องสมาธิแต่ละขั้นแต่ละขั้นที่ว่าไม่เที่ยงไม่เที่ยงอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะจนกระทั่งไปถึงจุดหลุดพ้นคือนิพพาน
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง
ส่วนอีกอันนึงที่ว่าเจโตวิมุตตินะเจ้าค่ะ
อ่าอุคโตภาควิมุตติ
อ่า อุกโตภาควิมุตติเนี่ยเจ้าค่ะ
อ่าใช่
ก็คือว่าการนั่งสมาธิแหละ เรานั่งสมาธิ
อ่า
แล้วพอจิตเรานิ่งปุ๊บเนี่ยเจ้าค่ะ มันก็เกิดปัญญาขึ้น ถูกไหมเจ้าคะเกิดปัญญาที่จะคิด
ใช่ใช่ใช่
อ่า ว่า เออ มันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นก็หลุดพ้นไปอย่างนั้นถูกไหมเจ้าคะ
อ่าพูดอย่างนั้นก็ได้ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นแบบที่ว่าเป็นปัญญาวิมุตติก็ต้องเอาปัญญานำใช่ไหมแล้วก็ทำสมาธิให้เกิดขึ้นจนกระทั่งมีทั้งเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติเกิดขึ้นตรงนั้นนะคุณถึงบรรลุได้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ส่วนอุคโตภาควิมุตติคุณก็เอาสมาธินำทำจิตให้สงบนะ
เจ้าค่ะ
มีความสุขที่เกิดจากในสมาธิ นะแล้วคุณก็ตรงนั้นคุณเห็นแง่มุมมีปัญญาเกิดขึ้นคุณวางได้นะก็ต้องมีทั้งเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติ
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าปัญญาวิมุตติเนี่ยมันจึงกำกวมนิดนึง นะคือมันมีคำเดียวนั่นแหละแต่ใช้สองความหมาย
อืมเจ้าค่ะ
นะคือความหมายตรงที่จุดที่คุณจะบรรลุเนี่ยไอ้ตรงนั้นก็ต้องมีทั้งเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติตรงนี้ แต่ประเภทของบุคคลที่จะบรรลุได้ก็ใช้คำนี้อีกเหมือนกันคำว่าปัญญาวิมุตติเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงที่ใช้สองจุด
อืม เจ้าค่ะ
ที่ใช้สองจุดนะเพราะฉะนั้นคำไอ้ความหมายที่สองตรงนี้ก็ต้องเปรียบเทียบกับอุคโตภาควิมุตติ นะประเภทปัญญาวิมุตติหรือประเภทอุคโตภาควิมุตติส่วนไอ้ตรงที่จุดจะเข้าได้เข้าเข็มจะบรรลุพ้นตรงนั้นนะต้องมีทั้งสองอย่างคือเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติเพราะฉะนั้นปัญญาวิมุตติเนี่ยก็ต้องคู่กับเจโตวิมุตติในจุดที่จะหลุดพ้นตรงนั้น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะถ้าเผื่อโยมจะสรุปอย่างนี้นะเจ้าค่ะว่า
อ่า
สมมุติว่า เอ่อ คนเราจะเข้าสู่ เอ่อ พระนิพพานได้ หรือว่าหลุดพ้นได้เนี่ยเจ้าค่ะก็จะต้องมีองค์ประกอบสองอัน
อืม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  เจริญพรเจริญพร
ก็คือมีทั้งเจโตวิมุตติ แล้วก็ เอ่อ ปัญญาวิมุตตินะเจ้าค่ะหรือว่าอุคโตภาควิมุตติเนี่ยค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
สองอัน แต่เพียงแต่ว่าอะไรจะนำเท่านั้นเอง ถ้าเผื่อเป็นเจโตวิมุตติก็คือว่า อ่า เป็นด้านของสมาธิ เราทำสมาธิไปแล้วเราก็เกิดปัญญา แล้วเราก็หลุดพ้น ส่วนทางด้านของปัญญาวิมุตตินี่ก็คือว่าใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญไปในขณะที่ทำสมาธิเหมือนกัน แต่ว่าใช้ปัญญานำเนี่ยเจ้าค่ะ อันนี้ถูกต้องไหมเจ้าค่ะ
อ่า
ถ้าโยมสรุปแบบนี้
มันมันจะมีตรงนี้นิดนึงนะคุณเตือนใจว่าคนที่จะบรรลุเนี่ย คือต้องมีเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตตินะนี่อันนี้แน่นอนวิมุตติแปลว่าหลุดพ้นนะคุณต้องมีทั้งสองส่วนคือส่วนทั้งสมถะและวิปัสสนาคุณต้องมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้คำว่า คำว่าเจโตวิมุตติจะคู่กับปัญญาวิมุตติตรงนี้ต้องมีด้วยกันต้องมีทั้งสองอย่างนะ
อืม เจ้าค่ะ
ทีนี้ว่าแต่ว่าถ้าคุณจะเป็นประเภทไหนล่ะ คุณจะใช้สมาธินำเราจะใช้คำที่เรียกว่าอุคโตภาควิมุตติ
อืมเจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอุคโตภาควิมุตติเนี่ยจะไม่เท่ากับเจโตวิมุตติไม่ใช่คำเดียวกันนะ
อ๋อ เหรอเจ้าค่ะ
ไม่ใช่คำเดียวกันเป็นคนละคำอุคโตภาควิมุตติก็ต้องมีทั้งเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติ นะ และถ้าสมมุติคุณใช้ใช้ปัญญานำเขาก็จะเรียกคุณว่าเป็นปัญญาวิมุตติ นะเป็นภิกษุผู้ปัญญาวิมุตติแต่ไอคนที่เป็นปัญญาวิมุตติเนี่ยก็ต้องมีทั้งเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติ
อืมเจ้าค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ปัญญาวิมุตติที่หมายถึงบุคคลที่บรรลุเป็นประเภทปัญญาวิมุตติเนี่ยจะไม่เหมือนกับไอ้คำปัญญาวิมุตติที่ตอนที่คุณจะเข้าได้เข้าเข็ม ตรงจุดที่ต้องมีเจโตวิมุตติตรงนั้น
อ๋อ แต่คำมันพ้องกันนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่มัน
เลยทำให้งงๆนิดนึง
ใช่มันพ้องรูปพ้องเสียงก็เลยงงกันนิดนึงแต่ว่าไอ้คำว่าปัญญาวิมุตติตรงจุดที่จะหลุดพ้นกับปัญญาวิมุตติที่เขาเรียกประเภทของบุคคลเนี้ย
เจ้าค่ะ
จะใช้คนละในความหมายแต่เขาใช้คำเดียวกันนั่นแหละ
เจ้าค่ะ
พระพุทธเจ้าใช้คำเดียวกันแต่ใช้ในคนละความหมายนะเรียกบุคคลที่ใช้ปัญญานำ นะพอทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งสมาธิเกิดขึ้นด้วยปัญญาเกิดขึ้นด้วยจุดนั้นหลุดพ้นไอ้ตรงที่หลุดพ้นนั้นก็ต้องมีทั้งเจโตทั้งปัญญาเรียกคนแบบเนี้ยว่าปัญญาวิมุตติ
เจ้าค่ะ
ส่วนคนที่ใช้สมาธินำทำไปทำไปจนกระทั่งเกิดเจโตวิมุตติเกิดปัญญาวิมุตติขึ้น นะคนประเภทนี้เรียกว่าอุคโตภาควิมุตติ
อืมเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นคำว่าอุคโตภาควิมุตติจะไม่เหมือนกับคำว่าเจโตวิมุตติ และคนที่เป็นประเภทปัญญาวิมุตติคำนี้ก็จะไม่เหมือนกับคำว่าปัญญาวิมุตติตรงจุดที่คู่กับเจโตตรงนั้น
อืม เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
อ่าตอนนี้เข้าใจแล้วเนาะ
เข้าใจเจ้าค่ะ
อ่าตรงตรงนี้คือคนที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์นะจะต้องมีทั้งสองส่วนนี้ ทีนี้นี่คือศัพท์เทคนิคที่พระเจ้าใช้เรียกบุคคลประเภทนี้ ก็แล้วก็ในสมัยนั้นเนี่ยก็มีท่านพระสารีบุตรท่านอัครสาวกหลายๆรูปที่สำคัญสำคัญ นะก็เคยมา คุยกันหมายถึงว่าประชุมปรึกษาหรือว่า คุยธรรมะกันอย่างเงี้ยแหละว่าเอ๊ะคนประเภทไหนที่จะจะมาเป็นวัตถุดิบที่ดีได้สำหรับคนที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์
อืมเจ้าค่ะ
หมายไม่ว่าจะเป็นอรหันต์ประเภทไหนที่เรากำลังคุยอยู่เนี่ยนะไม่ว่าจะบรรลุโดยสองส่วนนะคืออุคโตภวิมุตติหรือเป็นประเภทปัญญาวิมุตตินะซึ่งก็ต้องมีทั้งเจโตและปัญญาด้วยนี่แหละ นะไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนก็แล้วแต่ในสองประเภทนี้ มาจากบุคคลประเภทไหนถึงจะดีนะอริยบุคคลขั้นไหนในขั้นแรกโสดาบันประเภทไหนถึงจะสามารถที่จะทำให้บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ดี นะได้ดีกว่ากันพูดอย่างนี้ตามกันอย่างนี้ หมายความว่าไง
อืม เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
หมายความว่าอริยบุคคลขั้นต้นเช่นโสดาบันอย่างเงี้ยก็มีหลายแบบนะ โสดาบันประเภทสัทธานุสารีประเภทธรรมานุสารีประเภทสัทธาวิมุตตินะประเภททิฏฐิปัตก็มีนะประเภทปัญญาวิมุตติก็มี
อืมเจ้าค่ะ
นะมีหลายประเภทนะที่ว่าเป็นอริยบุคคลประเภทไหนประเภทไหนในขั้นแรกคือโสดาบันเนี่ย ถึงจะเป็นวัตถุดิบที่เหมาะสม นะในการที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์อันไหนจะดีกว่ากัน นะเคยเคยคุยกันอย่างนี้นะที่ป่าแห่งหนึ่ง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ ตอนนี้พอฟังมาถึงตรงนี้โยมอยากจะขอความเมตตาพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนเจ้าค่ะ
แล้วก็อืม
ได้เมตตาสากัจฉาหรือว่าเล่ารายละเอียดว่า อ่า แต่ละขั้นขั้นขั้นที่เมื่อสักครู่พระอาจารย์พูดมานะเจ้าค่ะ ที่เขาจะเป็นโสดาบันเนี่ย
อืมอืมอืม
หมายความว่าอะไรเจ้าค่ะ ท่านผู้ฟังทางบ้านจะได้เข้าใจด้วยเจ้าค่ะ
อ๋อ อ่าอ่าคำว่าโสดาบันเนี่ยคำว่าโสดาบันเนี่ยหมายความว่าผู้ที่ถึงกระแสโสตะโสตาเนี่ยนะแปลว่ากระแสกระแสอะไรนั่นก็คือกระแสที่ที่จะไปถึงนิพพาน
สาธุเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อย่างถ้าเราเปรียบเทียบพระเจ้าเคยเปรียบเทียบนิพพานเป็นทะเลใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แล้วแม่น้ำแต่ละสายที่จะไหลลงทะเลเนี่ย มันก็จะมีกระแสน้ำของเขาที่ว่ากระแสตรงนี้จะไหลลงทะเลเพราะฉะนั้นถามว่าบุคคลที่ถึงกระแสนั่นก็เปรียบเสมือนบุคคลที่เข้าสู่เส้นทางละนะที่จะไปออกทะเลที่จะไปสู่นิพพานได้
อืมเจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเส้นทางในตรงนี้คืออะไรก็คืออริยมรรคมีองค์แปด นะเส้นทางในตรงนี้คืออริยมรรคมีองค์แปดถามว่าไอ้การที่เขามาสู่เส้นทางตรงนี้ได้เนี่ยเขามาได้ยังไง นะเขามาได้ยังไงสมมติบางทีบางคนก็อาจจะมาจากสะพาน บางคนอาจจะมาจากท่าน้ำตรงนี้บางคนอาจจะมาจากท่าน้ำตรงนั้น
อืมเจ้าค่ะ
นะเพื่อที่จะบางคนใช้เรือแจบางคนใช้เรือยนต์อะไรต่างๆก็จะมีหลายประเภทที่จะมาเข้าถึงกระแส นะซึ่งสาวกตรงนั้นเนี่ยมีท่านพระสารีบุตรอยู่ตรงนั้นด้วยเนี่ยก็มาคุยกันว่าเอ๊ะแล้วไอ้ที่มามาเนี่ยแบบไหนจะดีที่มาเข้าถึงกระแสแล้วจะไปออกทะเลได้
อืม อันไหนดีกว่ากันไปถึงทะเลได้เร็วกว่ากันว่างั้นเถอะเจ้าค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง อ่าซึ่งซึ่งตรงคำศัพท์คำนี้อย่างเช่นว่าไงเช่นว่าบางที คนที่จะมาเข้าถึงกระแสได้เขาต้องมีความเห็นที่ถูกต้อง นะเช่นว่าถ้าเขามีความเชื่อมีจิตน้อมไป
เจ้าค่ะ
นะมีความเชื่อมีจิตน้อมไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่เที่ยง เออคนแบบนี้มาเข้าถึงกระแสเป็นโสดาบันก็มี
เจ้าค่ะ
นะหรือบางคนแบบศรัทธาพระพุทธเจ้ามากเลยนะจนกระทั่งลงใจปลงใจ นะพูดอะไรเชื่อหมดอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งแบบที่สอง นะนี่คือเรียกว่าศรัทธาวิมุตตินะแบบเมื่อสักครู่นี้อาตมาที่พูดถึงเนี่ยคือเขาเรียกว่าศรัทธานุสารีคือแล่นไปตาม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ศรัทธาคือความเชื่อคือมีความเชื่อมีจิตน้อมไปอย่างนั้นก็เรียกว่าศรัทธานุสารี
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะแต่ถ้าเผื่อว่า มีความเชื่อชนิดว่า มั่นใจในพระพุทธเจ้ามากเลยอะไรเงี้ยอย่างอย่างพระบางรูปที่อาตมาเคยคุยเหมือนกันอยากบวชมาตั้งแต่เด็กๆอย่างเงี้ย
อืม เจ้าค่ะ
ก็มีแต่ซึ่งอาตมาไม่ได้เป็นอย่างนั้น
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
อ่าคือเราไม่ได้มีความคิดว่าเราจะบวชเราจะเชื่อพระพุทธเจ้ามาตั้งแต่เด็กๆแต่เขาเป็นอย่างนั้นเขาก็มีความศรัทธามาก
เจ้าค่ะ
อย่างเงี้ยก็เป็นอีกแบบนึง
ก็เรียกว่าศรัทธานุสารีนะเจ้าค่ะ
ใช่อันนั้นนั้นเรียกว่าศรัทธาวิมุตติ
ศรัทธาวิมุตติเจ้าค่ะ
ใช่ใช่แล้วก็ยังมีแบบอื่นๆนะเช่นทิฏฐิปัตนะคือปรับความเห็นของตัวเองให้ถูกต้อง
อืมเจ้าค่ะ
นะธรรมานุสารีคือเล่นไปตามธรรมนะวิเคราะห์ใคร่ครวญตามธรรมด้วยเหตุผลต่างๆตรรกะบ้างอะไรบ้างแล้วก็ทำให้ตัวเองถึงกระแสได้อย่างนี้ก็มีนะซึ่งมันมีอยู่
เจ้าค่ะ อืม
สี่ห้าแบบตรงนี้ นะ
เจ้าค่ะ
ทีนี้แบบไหนจะดีกว่ากัน นะซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ย พอพอตกลงกันไม่ได้นะสาวกสี่ห้ารูปที่คุยกันอยู่ตรงนั้นตกลงกันไม่ได้ว่าแบบไหนจะดีกว่ากันแต่คือตกลงกันไม่ได้นี่ไม่ได้เถียงกันนะแต่แบบคุยธรรมะกันก็ไม่ได้ข้อสรุปนะไม่ได้ข้อสรุปว่าเอ๊ะแบบไหนจะดีกว่ากัน
อืมเจ้าค่ะ
นะก็คือถ้าเราจะเปรียบเหมือนกับ แม่น้ำ สายนี้ นะที่จะลงสู่ทะเลนะเป็นแม่น้ำสายนี้หรือสายนั้นหรือการที่คุณมาเข้าถึงกระแสในแม่น้ำสายเนี่ยคุณมาจากทางไหนคุณใช้เรืออะไรอะไรต่างๆซึ่ง
อืมเจ้าค่ะ
ยังสรุปไม่ได้ได้ไม่ได้ยังไม่ได้ข้อสรุปนะก็เลยไปถามพระพุทธเจ้าว่าแบบไหนจะดีกว่ากัน
เจ้าค่ะ
แต่พระเจ้าให้คำตอบตรงนี้คุณเดินใจบอกว่า เป็นการยากที่จะบอกว่าแบบไหนจะดีกว่ากัน
อืมเจ้าค่ะ
เพราะว่า ในขณะที่บางคนที่มีศรัทธาในพระเจ้ามาก นะถึงขนาดมาบวชได้ถึงขนาดว่ามาเข้าสู่กระแสได้แต่ยังไม่บรรลุพระอรหันต์ นะในขณะผู้ที่ มีมีความคิดใคร่ครวญพิจารณาธรรมเป็นธรรมานุสารีเนี่ยเขาบรรลุเป็นพระอรหันต์ไปแล้วก็มี นะแล้วก็เปรียบเทียบความแตกต่างตรงนี้ว่าบางทีแบบที่หนึ่งยังไม่บรรลุแต่แบบที่สองบรรลุอรหันต์แล้วบางทีแบบที่สาม
อืมเจ้าค่ะ
ยังไม่บรรลุแต่แบบที่สี่บรรลุอรหันต์แล้ว นะเพราะฉะนั้นไอ้คนที่จะดีหรือไม่ดีอยู่ที่ว่าเขาทำความเพียรต่อเนื่องหรือไม่ในการที่เขาจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ตรงนั้น
อืมเจ้าค่ะ
หนึ่งไหมเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องประเภทเนี่ยอาตมาจึงต้องการพูดในที่นี้ว่าไม่ได้มีความสำคัญเท่าไหร่ประเภทว่าคุณจะเป็นอุคโตภาควิมุตติหรือคุณจะเป็นปัญญาวิมุตติคุณจะเป็นธรรมานุสารีคุณเป็นสัทธานุสารีทิฏฐิปัตหรืออะไรก็แล้วแต่ นะประเภทของอริยบุคคลตรงนี้ไม่ได้มีความสำคัญเท่าไหร่ นะไอ้ที่สำคัญที่สุดจริงๆเนี่ยคือคุณบรรลุหรือเปล่า คือคุณรู้อริยสัจได้ถึงจุดไหม
อืมเจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยเป็นโสดาบันแต่ก็แช่โสดาบันอยู่นั่นน่ะเป็นจนกระทั่งเจ็ดชาติแหมมันก็ก็เนิ่นช้าไปนิดหนึ่ง
อืมเจ้าค่ะ
แต่ถ้าผมว่าสามารถทำเพิ่มขึ้นนะอัปเกรดตัวเองนะเปลี่ยนจากโสดาบันขั้นนี้เป็นโสดาบันขั้นที่มากขึ้นนะเป็นอนาคามีเป็นพระอรหันต์ไปอย่างเงี้ยก็คือมีความก้าวหน้าในการปฏิบัติของตัวเองที่มากขึ้นและมากขึ้น
อืมเจ้าค่ะ
อย่างเงี้ยอันนี้มันสำคัญกว่าอืม
โยมเจ้าค่ะโยมสรุปอย่างนี้ได้ไหมเจ้าค่ะว่าคำตอบที่พระพุทธองค์ได้ทรงประทานให้กับภิกษุที่ไปถามเนี่ยก็คือว่าไม่ว่าจะมาทางไหน
อืม
นะเจ้าค่ะแต่ว่าสำคัญอยู่ที่ความเอ่อเรียกว่าความมุ่งมั่นความที่ว่ามีเอ่อการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องสืบเนื่องไปจนกระทั่งคือมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติไปเจ้าค่ะ
ออกทะเลได้อ่าใช่
เจ้าค่ะจนกระทั่งมุ่งไปถึงจุดหมายคือออกทะเลก็คือไปสู่ดินแดนพระนิพพานได้
เป็น ใช่ใช่
มันสำคัญตรงนั้น
ถูกต้อง
มากกว่าการที่ว่าคุณจะมาทางไหนไม่ว่าใช้ปัญญามาหรือศรัทธาหรืออะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะอันนี้พอสรุปอย่างนี้ได้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเลย
อ่าสาธุเจ้าค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของประเภทบางทีเราบางคนเนี่ยประมาทด้วยซ้ำนะ
อืมเจ้าค่ะ
คิดว่าเอ้ยฉันเป็นโสดาบันแล้วฉันเท่ากับถึงกระแสแล้ว
อ่าเจ้าค่ะ
แต่ดันดันไปทำสิ่งที่ไม่ไม่น้อมไปสู่นิพพานโดยชอบนะคิดว่าตัวเองเนี่ยน้อมไปสู่สู่นิพพานโดยชอบแล้วอาจจะเข้าถึงกระแสแล้วอาจจะคิดว่าฉันจิตวางลงไปตุ้มตรงนี้โอ้ฉันเป็นพระอรหันต์ละ
เจ้าค่ะ อ๋อสบายใจแล้วนะเจ้าค่ะ
อาจสบายใจแล้วแล้วก็ไปทำสิ่งที่จะเป็นอันตรายต่อการน้อมไปในนิพพานโดยชอบ
อืมเจ้าค่ะ
นะเช่นไป เห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัสอะไรกันต่างๆที่เป็นอันตรายต่อการน้อมไปในนิพพานโดยชอบนะราคะก็จะเสียดแทงจิต
อืม เจ้าค่ะ
นะคนที่มีจิตราคะเสียดแทงแล้วก็จะมีปัญหาต่างๆตามมาละ
อืมเจ้าค่ะ
เพราะตรงนี้ก็ต้องอย่าประมาทนะเพราะว่าบางทีมันเกิดขึ้นได้
เจ้าค่ะ
นะสิ่งที่พระเจ้าเปรียบเทียบตรงนี้ก็คือเหมือนกับคนที่เขา ถูกลูกศรแทงลูกศรอาบยาพิษนะถูกแทง นะปรากฏถูกลูกศรอาบยาพิษแทงก็มีหมอมารักษาหมอเขาใช้เครื่องตรวจหาหัวลูกศร
เจ้าค่ะ
นะอยู่ข้างในปุ๊บผ่าเอามีดผ่าแล้วก็ดึงหัวลูกศรออกมา พอดึงหัวลูกศรออกมาปรากฏมันอาบยาพิษก็เอายาอัดใส่ให้
อืมเจ้าค่ะ
นะเอายาอัดใส่ให้รักษาถอนพิษอะไรต่างๆออกเรียบร้อยแล้วนะหมอก็บอกว่าเอาล่ะ แผลดีแล้ว นะโทษอันเป็นพิษหายแล้ว นะแต่ตอนนี้นะให้กลับไปรักษาแผลให้ดีนะคือคือแผลเนี่ยเอาลูกหัวลูกศรเอาออกแล้วนะแล้วก็โทษอันเป็นพิษเอาออกแล้วพิษเอาออกแล้วแต่แผลเนี่ยยังไม่สมานกันดีนะ
อืมเจ้าค่ะ
นะให้คนไข้เนี่ยกลับไปรักษาแผลต่อ
เจ้าค่ะ
นะระวังแผลอย่าให้ถูกลมถูกแดดนะถ้าลูกถูก
อย่าให้ติดเชื้ออะไรอย่างนี้นะเจ้าค่ะ
อ่า ถูกลมถูกแดดก็พยายามล้างให้มันทำความสะอาดเช็ดให้แห้งอย่าไปกินของแสลง
เจ้าค่ะ
นะตัวเองก็สบายใจแล้วทีนี้คิดว่าตัวเองหายแล้วก็ดันไปกินของแสลง
อืมเจ้าค่ะ
นะไปกินของแสลงแล้วก็ไม่ดูแลรักษาแผลให้ดีไม่ล้างแผลนะไปถูกลมถูกแดดก็ไม่เช็ดอะไรให้เรียบร้อยนะแผลก็บวมขึ้นทีนี้ นะบวมขึ้นก็เจ็บปวดแล้วก็ตายได้
อืมเจ้าค่ะ
นะอันนี้คือเปรียบเทียบกับคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยน้อมไปแล้วในนิพพานโดยชอบคิดว่าฉันบรรลุขั้นใดขั้นหนึ่งละแต่ประมาท นะดันไปทำสิ่งที่ไม่ดี นะเช่นผิดศีลทำไม่ถูก ตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ได้รับการรักษาไม่รู้ประมาณในการบริโภคไม่สำรวมอินทรีย์เป็นต้นพวกนี้ นะราคะเสียบแทงจิตก็จะมีปัญหา นะในทางตรงข้ามพระเจ้าเปรียบเทียบไว้นะว่า
เจ้าค่ะ
มีบุคคลอีกคนหนึ่ง ก็เป็นสถานการณ์อย่างนี้เหมือนกัน นะเขา ถูกลูกศรแทงลูกศรอาบยาพิษแทงนะหมอรักษาให้อะไรต่างๆแล้วก็กลับไปดูแลแผลอย่างดี นะมีแผลเป็นเรื่องสำคัญ นะเพราะมีแผลเป็นเรื่องสำคัญรู้จักล้างแผลรู้จักกินอาหารที่มันถูกต้องกับธาตุตัวเอง นะไม่ไม่กินของแสลงปรากฏว่าแผลนั้นก็งอกขึ้นเต็ม นะเขาก็สบายแผลงอกขึ้นเต็มก็สบาย
อืม คือแผลหายสนิทว่างั้นเถอะ
อันนี้ ถูกต้องหายสนิท
เจ้าค่ะ
นะก็เปรียบเหมือนกับคนที่รู้จักระวังตัวเองนะไม่ไปประกอบในธรรมที่มันเป็นอันตรายต่อการน้อมไปในนิพพานโดยชอบ
อืมเจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะบรรลุขั้นไหนเนี่ยเราก็ต้องมีสติรักษาตัวอยู่ตลอดเวลาอย่าประมาท นะอุปมาอุปไมยที่พระเจ้าพูดในที่นี้ลูกศรนะหัวลูกศรก็เปรียบเสมือนของตัณหา นะเปรียบเจ้าตัณหาที่มันแทงลงไป นะแล้วก็พอพิษของตันพิษของลูกศรก็เปรียบเสมือนอวิชชานะที่มันแทรกซึมฝังอยู่ในร่างกายของเราในจิตใจของเรา นะหมอก็คือพระพุทธเจ้า
เจ้าค่ะ
นะเอามีดมาผ่าออก นะเอาเครื่องตรวจก่อนนะเครื่องตรวจหาหัวลูกศรก็เหมือนกับเครื่องเอ็กซเรย์อย่างนี้แหละนะ นะดูว่าไอ้หัวลูกหัวลูกปืนมันอยู่ตรงไหน
เจ้าค่ะ
นะเครื่องเอ็กซเรย์ก็คือสติ นะเอาสติตรวจดูให้
อืมเจ้าค่ะ
นะแล้วก็เอามีดคมๆนะมีดนั้นก็คือปัญญาอริยปัญญา นะมาผ่าแผลให้เปิดออกนะแล้วก็หยิบไอ้เจ้าแผลไอ้หัวลูกศรนี้ออก นะแล้วก็รักษาแผลให้ นะไอ้มีดก็คือปัญญา เพราะฉะนั้นเราใช้สตินะตรวจหาดูว่าไอ้ตัณหาอวิชชาเรามันอยู่ตรงไหนเราก็ถอนมันออกนะถอนออกใส่ยายาพวกนี้ก็เปรียบเสมือนอริยมรรคมีองค์แปด
อืมเจ้าค่ะ
นะเราปฏิบัติตามทางนี้ไปเนี่ยแล้วเราก็ต้องคอยระวังรักษาแผลของเรานะต่อให้คุณบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ตาม นะสมมติบรรลุจริงๆแหละเป็นพระอรหันต์จริงๆแหละนะสมมตินะ
เจ้าค่ะ
แต่ว่าพระอรหันต์องค์นั้นๆนะก็ยังมีแผลอยู่นะยังมีแผลอยู่ในใจเนี่ยเชื้ออวิชชาไม่มีอยู่นะตัณหาคือลูกศรถอนออกไปแล้วแต่แผลอยู่ไหนแผลก็คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจนี่แหละที่มันยังไม่ดับสนิท
เจ้าค่ะ อืม อืมเจ้าค่ะ
ยังไม่ดับสนิททำไมอ่ะก็กายนี้มันยังมีอยู่
อืม เจ้าค่ะ
นะกายนี้มันมีอยู่มันยังไม่ดับสนิทนะคือมันยังมีแผลอยู่ได้เพราะฉะนั้นก็จึงต้องระวังรักษาแผลแต่ถ้าเมื่อไหร่ปรินิพพาน
เจ้าค่ะ
นะเมื่อไหร่ปรินิพพานปุ๊บนะตาหูจมูกลิ้นกายใจดับหมดละนะแผลแห้งสนิทนะงอกขึ้นเต็มนี่คือจุดตรงนั้น
เจ้าค่ะ
อ่านี่คือเรื่องที่เราต้องระวังว่า ไม่ว่าคุณจะบรรลุขั้นไหนคุณก็ประมาทไม่ได้
เจ้าค่ะ
อืม
ก็จะต้องระวังรักษาจิต สำรวมอินทรีย์ตลอดเวลานะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่เรื่องของการฟังธรรมอ่า
เจริญสมาธิเจ้าค่ะ
ต้องทำอยู่เป็นประจำอ่ารู้จักประมาณในการบริโภคนะคบคนดีอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
อ่าแล้วก็ดูการไม่ดูการละเล่นที่จะเป็นอันตรายกับข้าศึกนะเพราะว่าถ้าคุณจะ
อืมเจ้าค่ะ
ก้าวหน้าขึ้นไปได้ในระดับที่สูงสูงขึ้นไปอ่ะศีลแปดคุณก็ต้องรักษาเพราะฉะนั้นการละเล่นที่เป็นข้าศึกต่อกุศลธรรมดูของสวยงามดูการละเล่นดูละครอะไรพวกนี้ก็ควรจะต้องงดลง
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะไม่งั้นจิตมันก็จะน้อมไปเป็นเหมือนกับแผลที่ยังไม่หาย
อืม ความสวยงามอ่าใช่มันก็จะน้อมไปในสิ่งสวยงามก็คือไปกินของแสลงอ่ะว่างั้นเถอะ
อืมเจ้าค่ะ อ่าเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
อ่า เราก็ต้องระวังตรงนี้อืม
อ๋อสาธุเจ้าค่ะ เจ้าค่ะก็มีเวลาอยู่ในรายการเหลืออีกประมาณตอนนี้ยี่สิบห้านาทีกว่านะเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เชิญบาน
ก็เลยอยากจะขอความเมตตาพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนได้ เมตตาสรุปในวันนี้เจ้าค่ะสำหรับเรื่องของการที่จะบรรลุธรรมอย่างที่ปัญหาที่คุณปริชาติได้เขียนถามมาหรือว่าฝากถามมานะเจ้าค่ะเกี่ยวกับเจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตตินี้ขอความเมตตาพระอาจารย์ได้เมตตาสรุปอีกครั้งหนึ่งเป็นการปิดท้ายรายการเลยเจ้าค่ะนิมนต์เจ้าค่ะ
อืมเชิญบาน พูดถึงการบรรลุธรรมในการบรรลุธรรมขั้นสูงสุดของความเป็นพระอรหันต์เนี่ยต้องมีทั้งสองอย่าง นั่นคือทั้งเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตตินั่นนั่นคือลักษณะของสมาธิและปัญญา แต่ถ้าคุณใช้สมาธินำบุคคลที่ใช้สมาธินำในลักษณะนี้นะก็จะเรียกบุคคลประเภทนี้ว่าอุคโตภาวิมุตติ
เจ้าค่ะ
แล้วถ้าบอกว่าคุณใช้ปัญญานำใช้ปัญญานำมาก็จะเรียกบุคคลนี้ว่าเป็นปัญญาวิมุตติ ในและในการที่จะบรรลุธรรมตรงนี้ ก็ไล่มาตั้งแต่โสดาบันสกทาคามีอนาคามีเป็นพระอรหันต์นะการลำดับขั้นของอริยบุคคลสี่ขั้นนี้อาจจะไม่ได้เรียงตามลำดับก็ได้ แต่บางคนอาจจะเป็นโสดาบันก่อนแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เลยอย่างกรณีของท่านพระสารีบุตร
อืมเจ้าค่ะ
นะบางคนก็ไล่มาจากโสดาบันเป็นอนาคามีเป็นพระอรหันต์อย่างกรณีของภิกษุอีกหลายๆรูปเป็นอย่างนี้ก็มี
เจ้าค่ะ
นะบางท่านก็อรหันต์เลยนะอย่างเช่นองคุลิมานเป็นต้น
อืมเจ้าค่ะ
นะไม่ได้ไม่ได้มาโสดาบันก่อนก็ข้ามขั้นไปเลย นะแล้วก็ ไม่ว่าเราจะอยู่ขั้นใดขั้นหนึ่งก็ตามเราจะรู้ตัวหรือเราไม่รู้ตัวก็ตามนะสิ่งที่เราต้องระวังรักษาให้มากที่สุดเลยนั่นนั่นก็คือเรื่องของตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะพยายามที่จะประกอบอยู่ในธรรมที่จะทำให้จิตของเราน้อมไปในนิพพานโดยชอบนะอย่าประมาทเด็ดขาดนะไม่ว่าใครจะพูดอะไรยังไงพยากรณ์แล้วว่าเป็นยังไงยังไงอันนี้เราต้องระวังรักษาจิตของเราแน่นอนนะเป็นผู้ที่พึ่งตนพึ่งธรรมนะมีความไม่ประมาทอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเรายังมีแผลนะแผลในที่นี้ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจของเรานะซึ่งเราต้องคอยระวังรักษาล้างแผลให้ดีนะอย่าไปกินอาหารแสลงนะคอยชำระแผลให้มันถูกต้องเท่านั้นเองนะเจริญพร
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้เราก็ได้รับฟังพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนพระอาจารย์องค์ปาฐกประจำรายการธรรมรับอรุณของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดป่าดอนหายโศกซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีได้ ตอบปัญหาที่คุณปริชาติกนสูตรได้ฝากนมัสการเรียนถามมาเกี่ยวกับเรื่องของเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติว่าจะถึงนิพพานต่างกันอย่างไรและก็จะถึงนิพพานเหมือนกันหรือไม่ อันนี้ก็ได้คำตอบกระจ่างกันไปแล้วนะคะ ก็คิดว่าท่านผู้ฟังทางบ้านที่รับฟังในวันนี้ได้รับประโยชน์ความรู้แล้วก็ได้เห็นแสงสว่างในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันโดยพร้อมเพรียงแล้วค่ะ ก็ถึงเวลาที่ดิฉันจะขอนำท่านผู้ฟังทางบ้านนะคะ กราบนมัสการขอบพระคุณและกราบนมัสการลาพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนพระอาจารย์ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดป่าดอนหายโศกเพียงแค่นี้ค่ะรวมทั้งพระเดชพระคุณหลวงพ่อดรสะอาดทิโตภาโสหรือท่านพระครูสิทธิปภากรท่านเจ้าอาวาสของวัดป่าดอนหายโศกด้วยนะคะเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ค่ะวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคมตีห้าเหมือนเคยนะคะมีเรื่องราวมีปัญหาที่น่าสนใจมาตอบเหมือนเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอนำท่านฟังกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เชิญบาน
สาธุเจ้าค่ะ
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์